นี่เดี๋ยว เนี่ยตอนตอนตอนนี้
คือในสภาพนี้เลย
ตอนตอนนี้ผมยังไม่กล้าปีนไปทีแล้วก็ผมตัดสินใจปีนเข้าไปเพราะว่าเห็นแล้วว่าแกเริ่มแย่มากแล้ว นี่ผมปีนเข้าไปครับผมคือผมกลับจากซื้อกับข้าวที่ทุ่งเสา แล้วก็จะกลับบ้านคือซื้อเสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วก็ขับผ่านมาที่บ้านที่ช่วยลุง ผมกลับพ้นไปแล้วแล้วก็บังเอิญว่าแฟนเห็นแฟนบอกว่าพี่ เมื่อกี้น้องเห็นเหมือน ลุงเขาล้มเลยในบ้าน ผมบอกว่าเออน้องเดี๋ยวกลับดูดีกว่าว่าแกเป็นไรว่าแกล้มไหนพอไปถึงไหมก็เห็นแกนอนอยู่ พอแกนอนแล้วก็ผมก็ไม่กล้าปีนเข้าไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างผมกับแฟนก็ตะโกนเรียก คนในบ้านบอกว่ามีใครอยู่ไหมครับพอดีลุงแกล้มเลยที่ว่ามันเป็นลานหน้าบ้านกว้างแล้วก็มีรั้วกั้นอยู่แล้วก็ผมเห็นน้องข้างบ้านอยู่ด้วยแล้วก็ผมก็บอกว่าน้อง พี่จะช่วยลุงนะน้องช่วยมายืนเป็นพยานหน่อยว่าพี่ช่วยแกจริงนะไม่ได้ขึ้นไปแบบจะไปบุกรุกบ้านเขาแบบนี้ ให้แฟนถ่ายคลิปนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วเพื่อเป็นหลักฐานในการพูดกับเราแบบนี้แล้วก็ให้น้องข้างบ้านมาเป็นพยานด้วยว่าเราจะไปช่วยแกคือสักพักก็แฟนถ่ายคลิปแล้วก็เพื่อนบ้านก็อยู่ผมก็ปีนไปช่วยเลยพอไปช่วยคือแกนอนอยู่ แกล้มแกนอนอยู่ที่ราวเหล็กตรงนั้นน่ะ แต่เกตก็คือเหมือนว่าพยายาม
ปีนขึ้นไม่ได้
ให้ตัวเองลุกขึ้นแต่ไม่ลุกพอผมไปพยุงแกพยุงแกตอนแรกแขนเหมือนว่าแกอ่อนแรงมากผมก็พยุงจากด้านหลังแล้วก็ ให้แกลุกขึ้นได้ได้ก่อนอ่าแล้วก็พยายามให้แกเกาะราวที่แกเดินออกกำลังกายครับไม่รู้ว่าแกล้มหนักเบาแค่ไหนแต่ตอนที่ผมลุกแก ร่างกายแกเขายังโอเคอยู่โอเคอยู่คือ
ตอบสนองอะไรอยู่ทุกอย่าง
ครับใช่ใช่ใช่คือถ้าแกหัวฟาดพื้นแรงนี่คือแกนอนนิ่งแล้วเพราะตอนที่เราจะไปช่วยแกคือแกเหมือนว่าแกกระวนกระวายคือแบบ พยายามให้ตัวเองลุกขึ้นมาแต่ไม่ลุกอ่าคนในบ้านไม่มีใครอยู่ลูกแกออกไปซื้ออะไรให้แกกินไหมแล้วก็ให้แกเดินออกกำลังกายตอนเช้าด้วยแล้วแก เหมือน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 พื้นจะลื่นเพราะฝนตกกลางคืนด้วยคือพื้นมันลื่นแล้วก็แกเสียหลักล้ม
อืม
พอล้มแล้วก็แกลุกขึ้นไม่ไหว แกยืนประคองแกสักพักหนึ่งลูกสาวแกมา เขาออกไปซื้อของกินให้ลุงเนี่ยแล้วก็ลุงก็เดินตามราว เหล็กเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของแกในการในในในการฟื้นฟูร่างกายที่แกป่วยอ่ะผมบอกว่าผมปีนขึ้นมาช่วยลุงนะคือผมเรียกแล้วไม่มีใครอยู่ในบ้านคือผมเลยให้คนข้างบ้านมาเป็นพยานว่าผมปีนไปคือตั้งใจช่วยลุงจริงๆและก็ผมไม่ได้เข้าไปในบ้านเลย
อ๋อในทุกๆเช้าใช่ไหม
คือในคลิปทุกอย่างที่แฟนผมถ่ายคือมันมีหลักฐานว่าเราตั้งใจช่วยแกโดยที่ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายไปไปยุงแกไปนั่งในบ้านเลยเลยครับ คือผมก็ดูแลแม่ด้วยแม่ผมป่วยด้วย คือการทิ้งให้ผู้ป่วยอยู่คนเดียวแบบแบบเหมือนคุณลุงที่ผมช่วยนี่ผมว่าคือมันเสี่ยงนะครับเพราะว่า ลำพังแกเดินออกกำลังกายตามราวเด็กนี่คือ แกก็เหนื่อยพอแล้ว แกก็เดินลำบากแล้วถ้าไม่มีใครคอยดูแลไม่มีใครคอยพยุงแกผมว่าคือมันอันตรายนี่ดีที่แกยังเป็นแบบว่ายังพอให้ผมช่วยลุกขึ้นได้
ตอบโต้หน่อยได้
ตอบโต้ได้คือถ้าแกหัวฟาดพื้นหนักผมว่า สุดท้ายแล้วคือแกน่าน่าจะแย่กว่านี้ครับ